สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผม eieiko คาสกิคนเดิมคนนี้นะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานั่นก็คือกิจกรรมวันวาเลนไทน์โรแมนติกวาเลนไทน์นั่นเองนะครับซึ่งมีระยะเวลากิจกรรมนะฮะเจ็ดวันนั่นเองครับผมสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับก็เป็นวันวาเลนไทน์แล้ว ก็ตรงกับวันจันทร์นะฮะที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นั่นเองครับสำหรับกิจกรรมวันวาเลนไทน์นะฮะก็จะมีการรวบรวมดอกไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นดอกไม้อย่างดอกลิลลี่นะครับ ดอกทิวลิป และก็รวมไปถึงดอกกุหลาบนั่นเองนะครับ ซึ่งกิจกรรมนะฮะถ้าเกิดสมมติได้ครบกิจกรรมนะฮะมอบดอกไม้แต่ละดอกครบถ้วนนะครับผมก็จะได้ของการันตีมากมายนะครับ นี่ก็ตามนี้เลยนะฮะสิบดอก ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ นะครับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะฮะของก็ค่อนข้างดีมากนะครับนี่ซึ่งอัตราการ drop หรือว่า rate การ drop ต่างๆนะฮะก็จะมีตั้งแต่ผ่านด่านหลักนะฮะด่านต่อสู้บอสด่านต่อสู้นักกล้าธรรมดานะครับก็จะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ drop ดอกลิลลี่และรวมไปถึงหายนะราชาฝึกฝนต่างๆนะฮะก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะมอบดอกทิวลิปและด่านสุดท้ายนะครับในการฝึกฝนพิเศษหรือในการหาเศษนั่นเองจะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ดอกกุหลาบอย่างแน่นอนนะครับและก็เมื่อมอบดอกกุหลาบครบนะฮะตามกำหนดนะครับก็จะได้ของรางวัลต่างๆมากมายนั่นเองนะครับเออเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะฮะว่าเราสามารถหาได้ตามนั้นจริงหรือไม่นะครับอย่างแรกนะฮะเดี๋ยวเราไปฝึกขั้นพิเศษก่อนนะครับผมว่าเราจะได้ดอกกุหลาบหรือเปล่าโอเคเรากดและก็กดหมัดตรงไปหนึ่งทีเรียบร้อยฮะ drop พิเศษ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามที่เขาบอกจริงๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนอื่นบ้างดีกว่าคราวนี้นะฮะถ้าเกิดสมมุติเราสู้ด่านธรรมดาอะไรอย่างนี้นะครับมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะ drop ในส่วนของดอกลิลลี่นั่นเองนะครับไหนเราลองไปกดสักนิดนึงครับมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เห็นไหมครับได้ดอกลิลลี่มาสองอันนะฮะแล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมีการสู้นะฮะในส่วนของบอสนะครับผมนี่กดไปก็มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่จะ drop ดอกลิลลี่เช่นกันนะครับนี่ได้ดอกลิลลี่มาสี่ดอกเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าหาค่อนข้างง่ายนะฮะไม่ได้ยากมากแต่ผมคิดว่าที่ยากน่าจะเป็นดอกกุหลาบมากกว่านะฮะที่เราต้องไปสู้ในส่วนของฝึกฝนพิเศษนั่นเองนะครับผม โอเคครับนี่นะฮะก็เป็นส่วนเล็กๆนะครับของกิจกรรมนะฮะเดี๋ยวเราไปหานะครับในส่วนของดอกทิวลิปนั่นเองนะครับนั่นก็คือการต่อสู้หายนะบุกหรือว่าการลงทักษะต่างๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าถ้าเกิดสมมุติเราลงทักษะมันจะได้หรือเปล่ามีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการ drop นั่นเองนะครับลุยกันต่อดีกว่านะฮะก่อนอื่นเราก็สู้ไปเลยสิบรอบนะครับ นี่ก็จะมี โอ้นี่นะครับได้ดอกทิวลิปมาสี่ดอกนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรากดไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะดูซิว่าจะได้หรือเปล่าดอกทิวลิปดอกทิวลิปเรียบร้อยนะครับมาได้อีกห้าดอกนะฮะก็หาค่อนข้างง่ายครับกิจกรรมนี้นะฮะเออไม่ได้ยากมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเราลองไปส่งมอบนะฮะดอกกุหลาบดอกทิวลิปแล้วก็ดอกลิลลี่นะฮะให้กับหน้ากากหวานดูนะครับว่าจะได้ของอะไรหรือเปล่าในการส่งมอบดอกไม้โอเคครับเดี๋ยวเรากดส่งมอบ ลากเพื่อส่งมอบโอเค อ่านี่ครับอืมนี่ครับส่งมอบหนึ่งทีนะครับก็จะได้ของตามนี้นะฮะส่งไป นี่เรียบร้อย โอ้ก็ได้ของค่อนข้างโอเคนะฮะไม่ได้แย่มากมายนะครับผม ดูสิได้อะไร เออแล้วเราก็ไปรับของรางวัลนะฮะถ้าเกิดส่งสิบดอกแล้วก็ส่งสิบดอกนะครับผมของก็ดอกกุหลาบสามสิบ สามสิบดอกนะฮะก็จะได้หนึ่งอย่างนะครับหลัง เปิดแผ่น V นะครับหรือว่าแผ่นเลเวลห้านั่นเองนะครับสำหรับการ์ด buff นั่นเองนะฮะไม่ใช่การ์ด buff แผ่นทักษะนะครับผมและดอกทิวลิปอืมร้อยดอกเลยเหรอก็ ไม่ได้ยากนะครับเพราะว่ามันหาค่อนข้างง่ายนะครับนี่ก็เป็นกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เอาไว้ฟาร์มของนั่นเองสำหรับใครนะฮะที่พลาดกิจกรรมนี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะฮะก็ยังมีกิจกรรมออกมาเรื่อยๆนะครับให้เราได้ร่วมสนุกกันนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเราก็มาแชร์กิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับวาเลนไทน์นี้ก่อนที่เราจะจากลากันไปนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆและขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะสมหวังกับความรักนะครับถึงจะไม่มีความรักนะฮะอย่างน้อยผมก็รักท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมโอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับ